อุ้ยมัน
โอ้หน้าเอิกเป็นตาหวานนี่
บ่ได้บ่ได้
ลุงแมงแล้วครับผมพี่น้องครับ
โอ้ย ว่างเป็ดว่างเป็ดก่อนครับ สวัสดีครับผม
<laughs>
มื้อนี้จีเป็ด
เป็นหยังคือเห็นเห็นมันลุกแต่ครับผม
โอ้มัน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 
มันมัน
มันมันย่อยครับ
เอาเป็ดมันหือมันมันครับผม
เป็ดมันครับผม
อู้เอาแบบไม่ไหม้นะครับ
โอ้เดี๋ยวล้างออกครับ
<laughs> อู้แต่ว่าแบบนี้แหละหอมดีเป็นตาปาดดีนะเอิกมันมือ
บ่ได้หรอกมันตัวน้อย สิเบิดเนื้อสิเบิดแต่แกน้ำลายไหลเลยกันว่าปานเนื้อ
<laughs> มาแก่แล้วครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้
พี่น้องทุกคน เอฟ ซีทุกคน
กิน ลาบเป็ดแซ่บๆกันครับ
โอ้แต่ว่าก็ดีเลยดอก แต่ว่าก็กินหลาบเป็ดดีเลย
<laughs> เป็นหยังครับ
ไก่บ่ตาย โอ้ยกินเสมอเด้อกินเรื่อยๆเด้อ
<laughs>
โอ้แต่ว่าเป็ดแซ่บเลยเป็ดแซ่บเลยอย่ากินไก่ดอกไก่มัน
เออ
มื้อนี้
มันมันมันบ่แซ่บเนาะ
เพิ่นเพิ่นคือสิตกใจเนาะอันนั้นโทษโทษนัดเพิ่นนะว่ามีเมนูเด้ออยู่สวนเลย
เออ เออ
ไก่กูกะคักเพิ่นว่าอยู่
โอ้แต่ว่ากินแต่ว่ากินไปดีเลย มันไก่สิบ่ตายนะ
<laughs>
โอ้ยเป็ดมันแซ่บกว่าไก่เป็ดแซ่บกว่าไก่
บ่ เออเอาเอาเป็ดไปมื้อนี้
ลุงแบงแล้วอะ <laughs> แล้วอะ
เอาเป็ดมื้อนี้แต่ว่ามือมือไม่บ่แน่ได้ไก่นี่
เอา
มื้อนี้
เอาอันนี้มาปาดมันจะหน่อยไปไหน เฮ้ย
อันนี้ก็ครับ
เดี๋ยวท่านหลังเอาปาดเอาจะหน่อยไหม
มันแม่นบ่มันสิเบิด
อ๋อปาดแจ็คตอนนึงก็ได้ แก่ข้าวแก่ข้าวเนี่ย
ไม่เข้าครับ
ตอนแจ็คยังก็ได้
บ่ทันได้รายงานตัวในเขาอยู่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้เรา บรรยากาศมันแบบสิเย็นๆแหน่ก็เลยหาเมนูกัน บ่ได้พบพ้อมิพี่พี่น้องโดนล่ะ
เอามาปาดนี่หน่อยมั้ยปาดมั้ย เอาเลยได้เลยเลยเลยโอ้ยจะทันไปหลานของแท้เลย สุดยอดเลย
อ๋อ
โอ้เจ้าขึ้นรถใหม่แห้งแท้
อื้อหือนี่ล่ะสูตรเด็ดครับผมพี่น้องครับแซ่บ
นี่ละ
เฮ้ย
ลาบเป็ดแบบนี้ครับผมพี่น้อง
เจ้า
สูตรนี้ต้องเสียบๆ
เจ้าขึ้นรถใหม่ได้ไงทิศ
สูตรนี้แหละครับเสียบๆครับ
โอ้ยมีติดเลือดเลย
เออนั่นละเลือดเป็ดมันเป็นหยัง
โอ้ยเลือดเป็นดีเลย
นี่ครับผมพี่น้องครับ ตะแกเฮาเฉือนหน้าอกออกมาจิ้มน้ำพริก
แท้เลย พี่น้องเอ้ย
พอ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 
ฮะ
พอพอ
เอ้า
พอพอพอโอ้ยเอาละ
เอ้ย
มันเหลือกหน่อยอยู่
ก็ตอนเดียวเลยเอาสองตอนเลยวะ
บ่ตอนนี้พอ
พอหอมปากหอมคอว่าดิ
เหลือมันหน่อยอยู่
ว่าเอา
นี่ครับเนื้อมันจะออกมาเป็นสีฟูจังซี่ครับผม
อืม เอาพี่น้องเอ้ย
หมดบ่ต้องล้างเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าผู้ได้มากะ กินหนอผู้ได้มากะ
เออแม่นๆ
ผู้ได้มามากะ
ตัวนี้มันก็ส่ำกับอันสเต็กนั่นแหละตัวนี้
อืม ซ้ำสเต็กนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันแซ่บเลย ลองชิมมึงเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮากะ ลกคนแล้วเฮากะเอามาล่นไฟเนาะ
อา
แต่ว่าเฮาจะท่านไปล้างน้ำเฮามาซอยนี่
อา
เจ้าจะบอกดูหรอ นี่
ยำก็เลย
<laughs>
ว่าโดนวน
อื้อฮือ
หยิบหยิบนะครับหยิบหยิบบอกนะครับอืมคือหวานเด้
อืม
อืมแซ่บไหมพี่น้อง
อืมเอาอีกเลยแก้ว
เนี่ยมันก็เหมือนเนื้อสเต็กครับผมนี่ นี่ครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นยาเลยเป็ด
อืม
ปึ๊บนี่เห็นบ่มันสิออกสีชมพูแบบนี้ล่ะเขากินกัน เห็นบ่โอ้ยสุดยอด
แซ่บได้พี่น้อง
หือออกหวานๆเนาะ
เพราะว่าเออขนาดเลือดเลือดเป็ดนี่คนโตตัวใหม่
แล้วแต่กินข้าวโค้งแล้วมันหยังกัน
เห็นยัง อืม
อืม
นี่ เจ้าหาว่าหยันเบิด
<laughs>
แต่แซ่บพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นไรแต่ผู้ว่าครับแต่ว่าเลือดในเป็ดเนี่ยเห็นว่าถือว่าเขาก้นโตตัวใหม่เขายัง
อืม แม่น
ว่าได้เป็ดได้กินนะ
ครับ
มันเป็น เป็ดนี่มันมันเป็นเงียงเขาว่า
ขนาดมันกลืนเหรียญบาทก็ยังละลายได้ว่าติ
อืมความหวานมันสูงความหวานสูง
<laughs>
อืม ความหวานสูง
อืม
ข้าวข้าวข้าว
มันก็จบดิ
ไม่ใช่ดอก
ตับตับใส่ ยากบ่แต่บี้ดิ
ที่เราเราบีบให้มันใส่เนื้อไปเลยดีกว่า
บีบบีบคนใส่เลยเนาะคนใส่เลยเนาะ
ครับ อืมโอเคเข้าไปเลยมึงลูกสาวบ่ เอาพริกสามหน่วยบ่
อืมมา จวดคนนั้นนี่มาก็ได้
จวดเจ้
ก็นี่นี่ปุ๊บ
มะขามหวานบ่ลุง
มันถึงไม่หวานก็ไม่สมด้วย
อื้อเอาเดี๋ยวเฒ่าแก่ว่ามีหวานกับส้มพี่น้องเอ้ย
สมสมตา
ลุงแบงซิมึง
ได้มั้ย
จัดมา
อ๋อที่เบิ้งไม่หวานไม่สม สมน้อยนึงหวานเอ้ย
อืม ใส่ใส่ซิมาอีกนะ
โอ้โหมะขามหวานบ่นั่น ไอ้ที่มึงนั่น ยิบเดี๋ยวมาคุ้มหวานหวานเดี๋ยว อืม ถุงนี้มะขามหวาน อ๋อถุงนี้มะขามส้มลุงแบงซิไหมซิไหม อืมขามหวานอย่างดีมั้งครับ ไอ้หวานจำนี่ล่ะกินข้างนี้เนาะ
โอ้ไปข้าวเหนียวเนาะ เกลือใส่แล้วครับ
ผมใส่แล้วนะครับ
ใส่อีกนิดจังหน่อย
ใส่อีกจังหน่อยก็ได้
มันได้ยิบแล้วนะ
ขาผมยังไม่ได้ใส่เลยนะ
แต่มือมันสีแสบอยู่บ่
ถ้าแกเราเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บบักเขือ
ตัวนี้
นี่
ตัวนี้สายเขียวเดี๋ยวสิเก็บสายเหลืองมาให้ลุงแหวงอยู่ ลุงแหวงสายเหลือง
<laughs> ลุงแบงตอนนี้ใส่ไปหยังแล้วครับ
ใส่ข่าใส่ข่าตั้มหอมตั้มกระเทียมครับผม
หมอต้ม
ลงไปแล้วเดี๋ยวผมนี่ สวัสดีครับ ตะไคร้ใส่แล้วเนาะ
อืม
ข่าใส่แล้ว
ครับ
สมุนไพรครับผม
โอเคสมุนไพรใส่ลงไป
ทิมลงไป
อื้อหือเพื่อความนัวครับผม
โอ้ สมุนไพรก็ยังบอกพี่น้องอยู่เนาะ โอ้ยอย่าได้พี่น้องโมโหแล้ว
<laughs> อันนี้ใส่ยาชูกำลัง
ครับผม
ราชาชูรสหายมิดสิหลีไปเลยครับตอนนี้
เติมด้วย ผมสิ
รส
ผมสิปรุงก่อนนะครับก่อนสิเอาเป็ดลง
เอ่อมันแข็งหมดเลยครับตัวนั้น
มันตาซาสุโร
โอ้
เอ้ย
อืม
ตาซาสุโรไม่ตาฮิจากกันเหรอวะ
ยังวะแข็งกี่ดี
แข็งจริง
พวกพริกนะครับ
โอ้เดี๋ยว
ไว้ เออถือเป็นขนอไปเลยเดี๋ยวนี้ ถือเป็นเป็นก่อนขนอไปเลยครับ
แข็ง
มันแข็งมันแข็งเลย
แข็งเหรอ
แข็งเปิ้ลของเจ้าของ
แม่นบ่แม่น
<laughs>
ของแข็งหมดเนาะ
ยื้อ ขาโพด
หนาวตอนนี้มันสิหดดี
เมื่อกี้นี่ผมเอาอันนี้มาพลิกครับผมพี่น้องเมื่อกี้
เอาละ
นี่ขนาด ขนาดอันน้ำซุปบ่ทันได้สดเลยอารมณ์ดีปานนี้แล้ว <laughs> ลุงแบงหน้าแดงจังกึง
อืมอุ้ยแซ่บแล้วพอพอพอบ่ต้องใส่เป็ด
โอ้อาจารย์เอาเป็ดไว้ซั่นๆ
อืมแซ่บเด้อเดี๋ยวแกเลยยัง
แซ่บแซ่บตัว
อืมเป็นไงเท่าไหร่ยังมาเนาะบัด
ใส่ใส่พี่น้องเอ้ย
คือเป็นตาเย็นแท้
ใส่ใส่
บ่เย็นเนาะโอเค
มันจะ
ลองชิมก่อนใส่
อย่างว่าอยู่เดี๋ยวเสียว่า อากาศมัน
อ่ะตอนนี้ลุงแบงเอา เนื้อเป็ดลงไปแล้วครับ พวกกระดูกพวกอันนี้มัน
น้ำซุปครับน้ำซุป
ส่วนเนื้อ ส่วนเนื้อย่างเฮาสิ
จี้ก้อย
ย่างย่างก้อยนะครับ
จี้ก้อย จี้ก้อย
มันบ่แม่นย่างดอกผมว่าจี่คักๆนี่ดำปานนี้พี่น้องเอ้ยนี่
จี้ก้อยครับ
ที่ละ
จี้ก้อยครับ
เดี๋ยวตอนนี้เฮาขอ
ว่าสูตรนี้ก็เฮ็ดสูตรจี้ก้อยเลย
ฮะ
สูตรนี้สูตรจี้ก้อย
โหลุงแบงว่าสูตรนี่สูตรจี่ก้อย
ครับรสเด็ดเลย
สูตรมาตรฐานเลย
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดจี้ก้อยครับ
เอาแบบใหม่ๆนะ
มันสูตรจากเมียบ่ มันสูตรจากเมียบ่
มันก็มีส่วนเนาะ ฝ่าแห้งดิ
เปล่าดิยานเมียดิ
เอาละครับผมเดี๋ยวเราขอ
เอาแกมาไว้โพด
อันนี้เวลาให้มันสุกแหน่จักหน่อย
อันนี้แกมาบ่ไว้ไก่ใต้กะ
สบายใจแล้วเรา
ผ่านผ่านมันว่ามื้อนี้ผ่านปลอดภัยมันว่า
ไป
โอ้ยเป็นแสบไกลด้วย ยืดตึก มันจะขี้ย่างน้ำไก่ตัวนี้
ไก่เป็นขี้กระตือแล้วตอนนี้ลุงแบงใส่
ผัก
ใบกะเพรา
ใบกะเพราครับ
ใบกะเพราลงไปก่อนเลยครับ
อืมเฮาสิบ่ อันนั้นเลยครับบัด
อืม อ่าประเดี๋ยวให้มันเดือดบึ๊บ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 บัดเดี๋ยวนี้
ใส่เครื่องเข้าไปเลย เอารออย่างเดียว
กินอย่างเดียว
เราเรากิน
ครับผม รอกิน
เพราะว่า
เรียบร้อยปรุงเสร็จเรียบร้อย
ปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยในหั่นไปเลย
เอ้าเนี่ยเราปรุงเสร็จเอาเยอะว่ากินนี่แหละ เสร็จแล้ว
การย่างเฮาสิย่างบ่ให้มันสุกแรงครับผมให้เนื้อมันออกเป็นสีชมพูแหน่จักหน่อยเดี๋ยวนี้จังหวะนี้สิพลิกแล้วครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมันสิ ไหม้ ครับผมจังหวะนี้ตำข่า กับตะไคร้แล้วก็รากผักชีครับผม สามเกลอใส่ลงไปในนี้ เพื่อที่เอามาใส่ ซกเล็กเป็ดนะครับผม สูตรอัน จีบ่ลุงแบง
จี่ก้อยครับ
จี่ก้อยสูตรจี่ก้อยลุงแบงวะ <laughs> สูตรจี่ก้อยใส่สามเกลอครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่า
มีข่าตะไคร้รากผักชี
น้ำปลาเขาบ่มีเลยเนาะ น้ำปลาไหม
ฮะ
น้ำปลาป่ะ
เป็นไง
มีปลา
เปิดเปิด
ผักเทพพุ่งบ่
งานนี่นะ
นี่นี่บ่แม่นมีบ่ นี่ครับผม ให้มันได้ลักษณะแบบนี้ครับนี่ นี่เฮาสิซอยเลย ซอยไปได้บางส่วนแล้วครับผม อ๋อมันออกสีชมพูแบบนี้ครับ โอ้ไม่ใช่นายก่อนครับผม
น้ำมันฟงครับ
โอ้ยจะไปอยู่ไก่มันสิครับ ลุงแบ่งถอดใบ บะหมี่ครับผมพี่น้อง แซ่บครับผมบ่ต้องห่วงนี่กินกับก้อยเป็ดลาบเป็ด ก้อยไอไอ
ที่
ไอไอจีเป็ดก้อยเนาะ
ที่เป็ดก้อยครับ
ครับผม <laughs>
ย่าง
เอียงก่อนครับ
ย่างก้อยก็เฮ็ดมาแล้วมันจี่ก้อย
จีบางแน่เนาะ
จี้มันยังไง
แซ่บ จีแล้วก็มาปาดเนื้อเอิกจิ้มน้ำพริกหรือบ่จิ้มกับ แก้มเหล้าขาวแก้มเหล้าสีไปสั่นครับผมพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวเราทอดใบบักหมี่แล้วก็สิทอดอันบักพริกพร้อมครับผม เครื่องเครื่องปรุงมื้อนี้ ข้าวคั่ว กับบักพริก คั่วใหม่แบบสดๆไปเลย มาครับผมพี่น้องจังหวะ ปรุงแล้วบัดนี้
แต่ว่าปรุงเนาะ
ครับผม
คนนี้กินเนาะ เดี๋ยวเราก็เติมผงนัวลงไป
รู้สึกว่า อากาศมันเย็นเย็นเย็นแหน่จักหน่อย ตัวนี้เป็น ข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชีสามเกลอครับผม มื้อนี้สูตรแม่นครับ
ตำใส่กันเนาะ ต้น
สูตรสูตรเด็ดเลยมื้อนี้
สูตรนี้ครับสูตรนี้ครับ
อันสูตรหยังก่อนนะลุงแบง
จี่ก้อยครับ
สูตรจี่ก้อย
จี่ก้อยลุงแบงว่า
โอ้สูตรจี่ก้อยมันต้องติดติดขี้เถ้าเลยจักหน่อยเลยจะค่อยแซ่บ
ข้าวคั่วพริกป่นเฮาใส่ลงไปครับผม อ่า มื้อนี้บักไอ้บักนาวเราบ่มีเราใส่อั่นน้ำมะขามเปียกแทน
อ๋อเขาใส่สูตรไหมครับสูตรน้ำมะขามเปียก
ครับผม สูตรน้ำมะขามเปียก ใส่สองช้อนเบิ่งก่อน
ว่า
เพราะว่าน้ำมะขามเปียกนี่เรา
เป็นจั่งใดถ้าใส่หลายส้มส้มหลายเนาะ
อืมใส่น้อยมันก็
ส้มน้อย
ส้มน้อย <laughs>
พอดีไหมครับ
บัดเทื่อนี้เดี๋ยวใส่น้ำซุปให้มันอุ่นๆก่อน
ว่า
อาได้น้ำซุปอุ่นมาแล้วครับเราก็โคเลเลย เกลือเราใส่แทนน้ำปลาครับผมอืม
อืม
สีสันสีสัน
เราใส่ใส่เลือดเนาะ
ครับผม
เลือดนี่เราบ่ต้องใส่หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีน้อยก็ใส่ใส่น้อยนะถ้ามีหลายก็ใส่หลายนะแล้วแต่ผู้แล้วแต่ปลาใดนะ
คันบ่พอเอาเลือดไก่มาใส่เอา
เอ่อลุงแบงว่าอันถ้าบ่พอเอาเลือดไก่ตอกว่าซั่น <laughs>
พอเอาเลือดลงเปียกอีกแล้วใส่เลือดพอเอาจอซ้ำหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืมพอมันแดงๆ
นี่กับบ่จอบ่ได้ดอกเลือดน้อยให้บอกผู้ปาดมันเลยน้อยเนาะอืม
อืมหอมเลยหอมห่วยเลยอืม
ตามด้วยผักชีผักชีด้วยนะ
ผักชีโรยหน้าอร่อยไม่อร่อยก็โรยหน้าไว้ก่อนนี่ครับ
นี่ผักชีเข้า
นี่
โอ้ยอย่าใส่เถอะ
ปึ๊บ
อย่าไปคนใส่กันเถอะ
มันสิเผ็ดบ่
อืมมันสิเผ็ดเลย
<laughs>
ยำเป็นหน่วยเลย
นี่ครับผมพอมันหอมๆนะ
อืมแต่ว่าเครื่องเครื่องปรุงเราใส่เบิดเลยเนาะ
เดี๋ยวนะ แม่นครับ
เอ๊ะ
ใส่ใส่เบิดล่ะ
ใส่เบิดเลยบ่ใส่เบิดก็กินตัวบัดนี้ตายว่ากินตัว
เรียบร้อยตักเลยเดี๋ยวๆขอขอจีกตัวนี้ใส่แหน่จักหน่อยตัวนี้อันใบมะกรูดทอด
นี่อีหยังนี่ บ่แม่นใบมะกรูดครับ
โอ้
ใบขนุน
โอ้ใบขนุน
ใบบักมี่ใบบักมี่
ใบใบมีใบมีครับผมพี่น้องใส่ลงไป
เออเขาเรียกกันดีบ่
<laughs> นี่ครับนี่เพื่อเพื่อมันเกิดความหอมขึ้นนะ
เอาเอาครับครับเอาที่สบายใจครับ
น่าเห็นบ่
อ่า
โอ้ยสุดยอด
โอ้ยก็บ่แซ่บมีแต่คนสู้เลยพี่น้องเอ้ย
อื้อฮือเบิ่งเด้อชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ก้อยเป็ด เอา
สามสองหนึ่งอุ้ยหอม
คือดมก่อนเนาะ
อืม
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดหยังมันต้องดมก่อนเด้
แซ่บบ่
เฮ้ย
ฮะพอ
อยู่เฮือน
แซ่บ
บ่พอดีแซ่บคือบ่แซ่บ
แซ่บครับผม <laughs> อืม
เนี่ยว่าจะพอดีพอดี
บ่เรียกว่าพอดีเด้อ
อืมมีแต่มือ
อืมเฮ้ยเขาเขาเขา
เออ มื้อนี้ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
อืม
นี่ครับผมพี่น้อง
โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อื้อหืออืมเดี๋ยวจิ้มมันก่อนเด้อมาครับผมพี่น้องก็ทำเอง
ปั่นเลยเด้อข้าวเหนียวมื้อนี้ โอ้ย
มาครับผม
บ่
อื้อหือ
โอ้ยแต่ว่าใครเพิ่นจีบซื่อๆเนาะเพิ่น
เออเพิ่นบ่เพิ่นบ่คุย
เพิ่นบ่คุยเนาะ
มาครับผมพี่น้องมากินข้าวกันมา
เอาพี่น้องมา กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
เพิ่นบ่คุยใครแน่
แซ่บแซ่บแซ่บ มาครับผมพี่น้องครับพร้อมนะครับ นี่
ลุย
โซกเล็กเป็ดกับโบแมนโซกเล็กดอกเนื้อมันหน่อย
จีเป็ดก้อยเนี่ยเออ
จีเป็ดก้อยครับผม
เดือดพอเจาะ โอ้ตุยข้าวเหนียวซะมื้อนี้
อื้อหือ
อืม
อืมตามด้วยบักพริกทอดครับผมพี่น้อง เป็นไงครับตาแก
นอนหลับบ่เนาะมื้อนี้
<laughs> เป็นยังครับ
กินข้าวเหนียว
<laughs>
หึ
โอ้ข้าวเหนียวตัวมันแข็งดิ
แล้วข้าวเหนียวมันแข็งนี่นะสินอนหลับบ่ล่ะมื้อแลง
บ่ อืม
มันสิได้ทำโอ้มันขึ้นนี่ว่าไง
อืมโอ้ก็โอ้จีเนาะ เอาไปจีได้ว่าเออจังซี่แน่แม่ก็อยู่
โอ้ยใส่ได้เฮ็ดเวียกนี่
ไปแต่รถไปแต่รถเขาว่า คุยเลยเนาะ
มาพี่น้องเอ้ย
อืม คุยจังซี่เลย อืม อืม
อืม
อืม โดนๆพอข้าวเหนียวเทื่อหนึ่ง
อืม
กินข้าวเหนียวมันแซ่บเลย
อืมข้าวเหนียวก็อ่อนดิ
มัน บ่มันกินมันกินข้าวเหนียวน่ะ
อืม
มันกินบ่ให้อิ่มง่ายนะ
เนาะ
มันแซ่บไปเรื่อยมันมาเป็นหน้าเลย อืมแต่เขาอยากกินข้าวเหนียว
เดี๋ยว
มันกินข้าวเหนียวมันได้ซื้อนี่
เอาผักออกมันจังหน่อยต้มมันน้ำนี่
เอาเอา
มันค่อยบ่ย่อยใส่แป้งอืม
กินข้าวเหนียวมันได้ซื้อเด้ เพราะว่าบ้านเราเฮ็ดข้าวเจ้าเนาะ
เนี่ย
เจ้า เจ้าบ่เฮ็ดนาข้าวเหนียวนี่
อืม
ไปสีใส่ละ
กระเทียมท่วม
ไปทางผมบ่มีบ่โรงสี
อืมสีไปสีก็ใส่ข้าวเจ้าก็แข็งอีกอ่ะ
สีปนกันไปติ
อืมนี่
อืม
พริก
อืม ฉันสอนมาอยู่ทางบน
มาพี่น้องมา ไปว่าหลายดอกมันจะไปบรรยายหลายเนาะ
เนี่ย
อืม สวยเลยเฮา
อืมถึงเวลากินกินเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
กินอย่างเดียว
สวยเลย
ของแซ่บของแซ่บอยู่ในเจ้าของนั่นแหละ อืม
อืม
ของแซ่บมันคนสู้แล้ว
อืมเป็นใบหมูนี่ครับ
เรื่องในสนาม สนามมึง
เป็นไงแซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวให้ลองให้ลองชิมมา
มันต้มใช้น้ำมาแซ่บเลย
โอ้
จะเป็นยังไง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
แซ่บกว่าต้มไก่เด้อครับเด้อ
หนัว
แซ่บกว่าต้มไก่เด้อ
โอ้
โอ้ทีหลัง ไก่เนี่ยซื้อสายไปเลยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องถามหาเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาไปดีกว่า
ลุงลุง ลุงแบ่งเสื้ออยู่บ่
ไปดีกว่า
บ่เชื่อบ่เชื่อ
ไปดีกว่า แซ่บกว่าต้มไก่พี่น้องเอ้ย
ต้มไก่ก็แซ่บ
อืมบ่ค่อยแซ่บดอกบ่ค่อย เดี๋ยวเอ้ย
แต่ว่าไก่เขาอูเอาเนาะมันก็แซ่บเนาะ
บ่บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บผมก็บ่แซ่บ
อูยังบ่แซ่บอยู่
อืมสู้เป็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันเด็กเด็กก้อยเด็กต้มนำเนี่ย
เป็ดไก่ก็ก้อยได้
บ่บ่ได้บ่ได้ ไก่ไปเกิดตื้อช่วงนี้มัน
อืม
ช่วงนี้มันบ่ค่อยแซ่บดอกเดี๋ยวไปกินเถอะ สู้เป็ดบ่ได้ดอก พี่น้องว่า
มื้อนี้แซ่บเป็ดไว้ก่อน มื้อใหม่ก็แซ่บไก่
อืมเป็ดบ่แซ่บดอกเอาพี่น้องเอา พี่น้องเชื่อบ่ เป็ดแซ่บกว่าไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืมซ้ำกัน
อืมบ่ซ้ำหรอกครับ
แต่ยังสู้ไก่ตอกบ่ได้ก็ว่า
อืมเอาเอาก็บ่แซ่บแล้ว สู้เป็ดบ่ได้ดอก
เอาไปลองกินข้าวมาเด้อโอ้แซ่บ ก้อยเป็ดบ่แซ่บก็เบิดเท่านั้น แปลว่าคนเฮ็ดบ่แซ่บ
อืม อืมผักผัก ยำยำ อ๋อผักนี่ก็ เขาเอิ้นผักหยังบ้านเราว่าผัก
หอม
ผักชีเนาะ
เออหอมป้อมเนี่ยภาษาลาวบ้านเฮา หอมป้อมเพิ่นว่าอืมเห็นบ่ใบเห็นป้อมป้อม
หอมป้อม
มันบ่ยากมั้ง
อืมบ่ยากดี
แม่นบ่
เขาก็เอิ้นหอมป้อม
อืมตัวกันไปเลย
มันหอมยามก็ หอมเปรี้ยวแล้วเนี่ยมันยาก
ตัวกันไปเลยเนาะ
อู้สุดยอดเนี่ย เดี๋ยวนี้ครับไป
อืม
โอ้น้ำนัวดีครับ
มันต้มนี่มันแซ่บแต่น้ำกับตอนนี่ว่ะ จะเป็นอะไร
เออ อืม นัวอยู่ดอก
อืม
อืม
เออ
บ่ข้าวบ่ครับ บ่พากันข้าวบ่เดือน
ข้าวก็เร็วครับ
บ่
พักไปไหนเลย
อืมน้ำมันร้อนอุ่นพอดีเนาะ
อืม
แซ่บบ่แซ่บมันคนสู้เด้อ
บะหมี่กับเผ็ดเนาะ
พริกนี่แน่นอนเนาะขนาดบ่ทันของไอ้ดาบเลยนะวันน้ำมันจบเป็ดกว่านี้
จวดก็เหนียวเดียว
อืมไปแล้วเสียหักเครื่องหน่วยนี่
แต่ว่าบ่ค่อยเค็มปานใดเนาะยังพอดีบ่
พอดีพอดีเยี่ยมเลยเถอะมันสิบ่เบิดอืมตุยยังสีตัวข้าวเหนียวเราอืม
อืม
โอ้เดี๋ยวกินข้าวเหนียวเลยเหรอ
อืม
มันสิเว้าลาวท้องว่ะ
อืม
มันสิเว้าลาวแข็งบ่ล่ะ
จวดเลยแหละ
ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนี่กินบ่ค่อยบ่บ่ค่อยรู้อิ่มง่ายเนี่ยมันกินแล้วมันแซ่บไปเรื่อยนะ
น่ะ
อืม
กินมันเบิดกองเรื่อง
โอ้จงไว้แหน่ว่าแต่ใส่ข้าวมื้ออื่นแหน่
อืม
มาไก่ไก่มาก้อยใส่เลือดแบบนี้มันสิแซ่บบ่เนาะ
บ่บ่แซ่บบ่แซ่บ
ลองเบิ่งบ่
บ่บ่ต้องลองบ่แซ่บไก่มันคาวมัน
กินกินมันคือสิบ่คือกันเนาะ
อืมไก่มัน
แต่ว่า
ไก่มันมันบ่แซ่บหรอกอืมบ่แซ่บคือเป็ด
เนาะ แต่ว่าก็จะลองเบิ่งอยู่เด้เนาะเจ้
อืมมันไปลองทำบ่แซ่บนะ
บ่ลองบ่
เป็ดดีกว่า
มันใหญ่ทันแล้วบ่เดี๋ยวใหญ่แน่แล้วบ่
อืม
เป็นตาได้ก้อยบ่
บ่ทันใหญ่มันกำลังอาโปอยู่มันจืดอยู่
เดี๋ยวก่อนมาแต่เว้นก่อนก็สิมารอเบิ่ง
เพื่อสิแซ่บกว่านี้เนาะ
สูเป็ดไปเลยสูเป็ดไปเลย
<laughs>
อือฮึอืมสูเป็ดไปเลยไม่ได้โซน้ำแซ่บว่ะ
แซ่บอยู่
นั่นสูเป็ดบ่ได้อีกว่ะโซน้ำแซ่บเอาเด้อ
อืม
เออโอ้มันไก่มันบ่แซ่บไก่มันขี้กระตือตัวนี้มัน
อืม
บ่แซ่บ
สิแม่นคือว่า
อืมอืมคือแบบเป็ดเห็นบ่ขนาดว่าก้อยเป็ดก็ยังลาบเป็ดลาบเป็ดอุดรเนาะ
อาจารย์ อืมต้อง
ลาบเป็ดศรีสะเกษเพิ่นโอ้
บัดนี้บัดนี้สิก้อยไก่อุดรเด้บัด
อืม
โห
สูตรอุดร
บ่บ่แซ่บแล้ว
บ่อยากลองบ่ล่ะแก
บ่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 แซ่บไก่มันบ่แซ่บ
อืมหอม
มามาพี่น้องเอ้ย เปิดอยู่บ่ มาพี่น้องมา จีเป็ดก้อย
จีเป็ดก้อยครับ อืม
จีเป็ดก้อยสูตรอุดร
มื้อนี้เรากินข้าวเหนียวเราต้องคุยเนาะ
อืม
อืม
อืม กินข้าวเหนียวนอนได้บ่เนาะเนี่ย
เปิดตำรา
สูตรอุดรศรีสะเกษครับผมจีเป็ดก้อย
สิสำนาแล้วนอนได้บ่ล่ะมื้อแลง
ได้
มันสิเฮ็ดโอ้เบิดคืนบ่
เฮ็ดก็เฮ็ดไปหยัง ตายก็เขาว่าเขายอมตัว
อืม
ดีกว่าตกน้ำตายก็ว่า
อืมน้ำนัวนี่